สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะศึกษาความจริงแห่งความหวังในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 11 ถึงบทที่ 21 ข้อ 8 ซึ่งแสดงถึงการพิพากษาครั้งสุดท้ายและการสร้างใหม่ ขอเชิญเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาในสวรรค์ผู้ทรงเป็นผู้พิพากษาที่ยุติธรรมและเปี่ยมด้วยพระเมตตา ขอบคุณพระองค์สำหรับความยุติธรรมที่แน่นอนและพระสัญญาอันล้ำเลิศแห่งชีวิตที่ดำรงอยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ ผ่านทางบทเรียนวันนี้ขอทรงนำจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายไปสู่การนมัสการ การกลับใจใหม่ และความหวังใหม่ในแผนการอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ความหวังสำหรับอนาคตกำหนดว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรในวันนี้ เพราะความหวังไม่ได้เป็นเพียงความปรารถนาเท่านั้น แต่เป็นความคาดหวังอย่างมั่นใจ และพระคัมภีร์ก็เต็มไปด้วยคำเรียกร้องให้มีความหวังอันมั่นคง พระธรรมวิวรณ์ได้เรียกร้องให้เราอดทนบากบั่นในความหวัง โดยเปิดเผยแผนการของพระเจ้าในการสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ ซึ่งรวมถึงการพิพากษาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผู้ที่ปฏิเสธพระเยซู และความหวังอันมั่นคงสำหรับผู้ที่วางใจในพระองค์ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 การพิพากษาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และส่วนที่ 2 ความหวังอันมั่นคง ข้อความสำคัญคือ การพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการสำเร็จเป็นจริงขั้นสุดท้ายของพระสัญญาทั้งหมดของพระองค์ ส่วนที่ 1 การพิพากษาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ประเด็นที่ 1 คือ การพิพากษาที่กำลังจะมาถึง แล้วข้าพเจ้าเห็นพระที่นั่งใหญ่สีขาว พร้อมทั้งผู้ที่ประทับบนพระที่นั่งนั้น เมื่อพระองค์ทรงปรากฏ แผ่นดินโลกและท้องฟ้าก็หายไป ไม่มีที่สำหรับทั้งสองสิ่งนี้แล้ว และข้าพเจ้าเห็นบรรดาผู้ตายทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยยืนอยู่หน้าพระที่นั่ง หนังสือเล่มต่างๆเปิดออก หนังสืออีกเล่มหนึ่งก็เปิดออกด้วย คือหนังสือแห่งชีวิต และผู้ที่ตายแล้วทั้งหมดก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของตน ตามที่บันทึกไว้ในหนังสือเหล่านั้น พระธรรมตอนนี้บรรยายถึงการพิพากษาบนพระที่นั่งใหญ่สีขาว ซึ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกับการสูญสลายของสิ่งทรงสร้างเดิม นี่ไม่ใช่การพิพากษาแบบกลุ่ม แต่เป็นการพิพากษาแบบรายบุคคลที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยผู้ตายจะต้องมายืนอยู่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้า เพื่อรับการพิพากษาตามการกระทำของตน ทุกคนจะต้องมายืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า เพื่อเผชิญหน้ากับบาปของตน โดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับการที่พวกเขาปฏิเสธพระเยซู การกระทำทุกอย่างได้ถูกบันทึกไว้ และทุกคนจะถูกพิพากษาอย่างถี่ถ้วน ในการพิพากษาครั้งนี้มีหนังสืออยู่2ประเภท ประเภทที่1คือหนังสือเล่มต่างๆ ซึ่งบันทึกทุกความคิด ทุกคำพูดและทุกการกระทำไว้ โดยไม่มีใครจะสามารถแก้ตัวหรือปฏิเสธสิ่งที่บันทึกไว้ได้เลย ประเภทที่2คือหนังสือแห่งชีวิต ซึ่งชื่อต่างๆในหนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยผู้ที่ได้รับความชอบธรรมผ่านทางความเชื่อในพระเยซู และบุคคลที่มีชื่อในหนังสือเล่มนี้เท่านั้นจึงจะสามารถหลบหนีจากการพิพากษาและได้รับความรอด นักวิชาการถกเถียงกันว่าการพิพากษาบนพระที่นั่งใหญ่สีขาวนี้มีไว้สำหรับผู้ที่ปฏิเสธพระเยซูเท่านั้น หรือสำหรับผู้เชื่อด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ชัดเจนก็คือ ชื่อของทุกคนจะอยู่ในหนังสือเล่มต่างๆ หรือไม่ก็หนังสือแห่งชีวิตเล่มใดเล่มหนึ่งเท่านั้น กล่าวคือ คุณสามารถยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยความชอบธรรมของคุณเอง เพื่อจะถูกเปิดเผยและถูกพิพากษา หรือไม่ก็ยืนอยู่ด้วยความชอบธรรมของพระคริสต์ที่ได้รับการใส่ไว้ในชีวิตของคุณ เพื่อจะได้รับการปกคลุมด้วยพระโลหิตของพระองค์ และสวมเสื้อผ้าแห่งความชอบธรรมของพระองค์ต่อหน้าพระที่นั่ง วันแห่งการพิพากษาเป็นเรื่องจริงจัง และนำมาซึ่งความหวังในความยุติธรรมของพระเจ้า พร้อมกับการสารภาพอย่างถ่อมใจว่า ถ้าไม่มีพระคุณของพระเจ้าแล้ว เราก็คงสิ้นหวัง ประเด็นที่2 คือบทสรุปของการพิพากษา แล้วความตายและแดนมรณาก็ถูกโยนลงในบึงไฟ บึงไฟนี่แหละคือความตายครั้งที่สอง ถ้าผู้ใดไม่ได้มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต ผู้นั้นต้องถูกทิ้งลงในบึงไฟ ผู้ที่พึ่งพาความชอบธรรมของตนเองจะต้องเผชิญกับความตายครั้งที่สองในบึงไฟ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งความทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ เพื่อจะเข้าใจนรก เราต้องเข้าใจธรรมชาติของพระเจ้าก่อนว่า พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อให้มีสามัคคีธรรมกับพระองค์ แต่บาปเข้ามาสู่มวลมนุษย์ผ่านทางการกบฏของอาดัม ทำให้ทุกคนต้องรู้สึกผิดและตาย ในฐานะคนบาปโดยธรรมชาติ เราจึงมีความผิดต่อพระพักตร์ของพระเจ้า และสมควรจะถูกพิพากษา ซึ่งพระพิโรธอันชอบธรรมของพระเจ้าจะตอบสนองต่อบาป เพื่อรับประกันว่าการลงโทษต้องเหมาะสมกับความผิดเสมอ หากปราศจากพระคริสต์ เราก็ไม่มีสิ่งใดมาปกคลุมบาปของเราได้ และเราจะต้องเผชิญหน้ากับพระพิโรธชั่วนิรันดร์เท่านั้น ข่าวดีก็คือ พระเจ้าทรงส่งพระเยซูมาเพื่อทรงนำคนบาปให้คืนดีกับพระองค์ โดยพระพิโรธของพระเจ้าต่อบาปได้เทลงบนพระเยซูที่ไม้กางเขน พระเยซูทรงรับโทษบาปแทนผู้เชื่อทุกคน พร้อมทั้งทรงทำให้พวกเขามีชีวิตนิรันดร์อันสมบูรณ์พร้อมตลอดไป ด้วยการสละพระชนชีพของพระองค์ ซึ่งวิธีเดียวที่จะหนีจากพระพิโรธของพระเจ้าได้ก็คือ ผ่านทางความเชื่อในพระเยซู หลักการที่ 1 พระเจ้าทรงสัญญาถึงการพิพากษาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้สำหรับผู้ที่ปฏิเสธพระเยซู มนุษย์ทุกคนมีทางเลือกว่าจะเชื่อพระเจ้าและรับความรอดผ่านทางพระเยซู หรือจะเพิกเฉยต่อคำเตือนของพระเจ้าและเผชิญกับผลที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ ซึ่งพระเจ้าได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับการพิพากษาที่รอคอยผู้ที่ปฏิเสธพระเยซู และการพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระเจ้าก็ไม่ใช่ความเป็นไปได้ที่คลุมเครือ แต่เป็นความจริงที่แน่นอน ความจริงนี้เป็นเรื่องที่จริงจัง แต่ก็เป็นคำเชิญชวนสำหรับเราเช่นกัน กล่าวคือ พระเยซูเสด็จมาเพื่อบรรลุมาตรฐานที่เราไม่สามารถบรรลุได้ด้วยตนเอง พร้อมทั้งทรงยื่นเสนอพระคุณแทนการลงโทษให้กับผู้ที่วางใจในพระองค์ อย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่ปฏิเสธพระองค์ การพิพากษาบนพระที่นั่งใหญ่สีขาวไม่ได้เป็นเพียงคำเตือนเท่านั้น แต่ยังเป็นความแน่นอนด้วย คำถามสำคัญไม่ใช่ว่าพระเจ้าจะทรงพิพากษาตามพระสัญญาหรือไม่ แต่คำถามสำคัญก็คือ เราจะตอบสนองด้วยความเชื่อหรือไม่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป พระเยซูตรัสว่า ผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์ แต่ผู้ใดที่ไม่ยอมรับพระบุตรก็จะไม่ได้เห็นชีวิต เพราะพระพิโรธของพระเจ้ายังอยู่กับเขา การทราบถึงการพิพากษาอันแน่นอนของพระเจ้า เปลี่ยนแปลงวิธีดำเนินชีวิตของคุณอย่างไรในปัจจุบัน ใครบ้างในชีวิตของคุณที่จำเป็นต้องได้ยินความจริงแห่งความรอดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ส่วนที่ 2 ความหวังอันมั่นคง ประเด็นที่ 1 คือการสร้างใหม่ และข้าพเจ้าเห็นฟ้าใหม่และโลกใหม่ เพราะฟ้าเดิมและโลกเดิมได้ดับสูญไปแล้ว ทะเลก็ไม่มีอีกแล้ว ข้าพเจ้าเห็นนครบริสุทธิ์ คือเยรูซาเล็มใหม่ ที่พระเจ้าทรงให้เลื่อนลอยลงมาจากสวรรค์ นครนี้ได้รับการตระเตรียมไว้ เหมือนเจ้าสาวแต่งกายงดงามรอรับผู้เป็นสามี พระธรรมตอนนี้บรรยายถึงการสร้างใหม่ คือฟ้าใหม่และโลกใหม่จะเข้ามาแทนที่ของเดิม นี่ไม่ใช่การฟื้นฟูสภาพ แต่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่โดยสิ้นเชิง ซึ่งประชากรของพระเจ้าจะได้อาศัยอยู่กับพระองค์ ประเด็นที่ 2 คือความสัมพันธ์ใหม่ อัครทูตยอห์นได้ยินเสียงดังมาจากพระที่นั่งว่า บัดนี้ที่ประทับของพระเจ้ามาอยู่กับมนุษย์แล้ว พระองค์จะสถิตกับพวกเขา เขาทั้งหลายจะเป็นประชากรของพระองค์ และพระเจ้าเองจะทรงอยู่กับพวกเขา และเป็นพระเจ้าของพวกเขา พระองค์จะทรงซับน้ำตาทุกๆหยดของพวกเขา จะไม่มีความตายหรือการคร่ำครวญหรือการร่ำไห้หรือความเจ็บปวดรวดร้าวอีกต่อไป เพราะระบบเก่าได้ผ่านพ้นไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจะกำหนดการสร้างใหม่ กล่าวคือ พระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางประชากรที่บริสุทธิ์ของพระองค์ โดยความชื่นชมยินดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ การที่พระองค์ทรงอยู่กับประชากรของพระองค์ โดยไม่มีสิ่งใดขวางกั้น ฟ้าใหม่และโลกใหม่เป็นเครื่องหมายของการสำเร็จเป็นจริงขั้นสุดท้ายตามแผนการไถ่ของพระเจ้า โดยในการสร้างใหม่ของพระเจ้านั้น พระองค์จะทรงอยู่กับพวกเขา นี่คือสวนเอเดนที่ได้รับการฟื้นฟู พระองค์จะทรงซับน้ำตาทุกๆหยดของพวกเขา นี่คือการปลอบประโลมชั่วนิรันดร์ ไม่มีความตายหรือการคร่ำครวญหรือการร่ำไห้ หรือความเจ็บปวดรวดร้าวอีกต่อไป นี่คือการเยียวยารักษาขั้นสูงสุด พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งนั้นตรัสว่า เรากำลังสร้างสรรพสิ่งขึ้นใหม่ และตรัสอีกว่าจงเขียนสิ่งนี้ลงไป เพราะข้อความเหล่านี้เที่ยงแท้และเชื่อถือได้ ระบบเก่าๆดับสูญไปแล้ว และพระเจ้าทรงกำลังสร้างสรรพสิ่งขึ้นใหม่ ความหวังของเราไม่ได้อยู่ในการฟื้นฟูสภาพสิ่งทรงสร้างเดิม แต่อยู่ในการที่พระเจ้าทรงกำลังสร้างสรรพสิ่งขึ้นใหม่ ที่ซึ่งไม่มีสิ่งใดที่ปนเปื้อนบาป เรารอคอยการสร้างใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ และมรดกที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้อย่างใจจดใจจ่อ ซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความหวังอันมั่นคงของเรา นี่คือความหวังอันยิ่งใหญ่และรุ่งโรจน์สำหรับผู้เชื่อทุกคน และความหวังนี้ก็แน่นอน เพราะตั้งอยู่บนพระสัญญาของพระเจ้า ประเด็นที่ 3 คือ มรดกที่แน่นอน พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าสำเร็จแล้ว เราคืออัลฟาและโอเมกา เป็นปฐมและอวสาน ผู้ใดกระหาย เราจะให้ผู้นั้นดื่มจากธารน้ำพุแห่งชีวิต โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย พระเยซูทรงประกาศว่าสำเร็จแล้วบนไม้กางเขน เพื่อเป็นเครื่องหมายของการสละพระชนชีพขั้นสุดท้ายของพระองค์ และพระองค์ก็ทรงประกาศว่าสำเร็จแล้วเมื่ออาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาอย่างสมบูรณ์ เราสามารถวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นอัลฟาและโอเมกา ทรงเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด กล่าวคือ พระองค์ทรงเริ่มต้นทุกสิ่ง และจะทรงกระทำทุกสิ่งให้สำเร็จสมบูรณ์โดยพระวจนะอันทรงพลังของพระองค์ ผู้ที่มีชัยชนะจะได้รับทั้งหมดนี้เป็นกรรมสิทธิ์ เราจะเป็นพระเจ้าของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา ผู้ที่มีชัยชนะไม่ใช่ผู้ที่ไม่เคยล้มลง แต่เป็นผู้ที่ยึดมั่นในพระเยซูจนถึงที่สุด พวกเขาจะได้รับมรดกตามพระสัญญา ซึ่งรวมถึงความอิ่มใจอย่างสมบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ ส่วนคนขี้ขลาดตาขาว คนที่ไม่เชื่อ คนชั่วช้า ฆาตกร คนผิดศีลธรรมทางเพศ คนใช้คาถาอาคม คนกราบไหว้รูปเคารพ และคนทั้งปวงที่พูดโกหก ที่ของเขาคือบึงไฟกำมะถันลุกโชน นั่นคือความตายครั้งที่สอง ผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้า ชะตากรรมของเขาก็คือความตายครั้งที่สอง ความแตกต่างระหว่างผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อนั้นชัดเจนมาก นั่นคือระหว่างชีวิตนิรันดร์กับการแยกจากพระเจ้าชั่วนิรันดร์ หลักการที่สอง พระเจ้าทรงสัญญาถึงมรดกอันรุ่งโรจน์และแน่นอนสำหรับผู้ที่มีชัยชนะ เรามักคิดถึงความรอดในแง่ของความมั่นคงปลอดภัย แต่พระเยซูทรงอธิบายว่าความรอดคือชัยชนะ โดยผู้ที่ยังคงซื่อสัตย์ต่อพระองค์จะได้รับอนาคตอันรุ่งโรจน์ในอาณาจักรนิรันดร์ของพระองค์ ในโลกนี้ชีวิตของเรายังคงต้องเผชิญกับการต่อสู้ ความผิดหวังและความยากลำบาก อย่างไรก็ตาม พระสัญญาของพระเจ้าไม่ได้มีไว้สำหรับชีวิตในโลกนี้เท่านั้น แต่ยังขยายไปสู่นิรันดร์กาล ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงเปิดเผยแผนการของพระองค์สำหรับประชากรของพระองค์ ซึ่งความมั่นใจในการสร้างใหม่ทำให้เราเป็นอิสระจากแรงกดดันที่จะต้องไขว่คว้าหาความสมบูรณ์พร้อมในโลกนี้ เราไม่จำเป็นต้องไล่ตามความสำเร็จชั่วคราว และไม่จำเป็นต้องกลัวความทุกข์อีกต่อไป เพราะอนาคตของเรามีความมั่นคงปลอดภัยในพระเยซู อัครทูตเปโตรกล่าวว่า ด้วยพระเมตตายิ่งใหญ่ พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดใหม่ เข้าในความหวังอันยืนยงโดยการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ และเข้าในมรดกอันไม่มีวันเสื่อมสลาย เน่าเสียหรือเลือนหายไป ซึ่งทรงเตรียมไว้ในสวรรค์เพื่อพวกท่าน การทราบถึงมรดกนิรันดร์ของคุณในพระคริสต์เปลี่ยนมุมมองของคุณต่อการต่อสู้ในปัจจุบันอย่างไร หนทางใดที่คุณจะสามารถยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อได้ โดยเชื่อมั่นว่าพระสัญญาของพระเจ้าจะสำเร็จเป็นจริง คนตายจะเผชิญหน้ากับการพิพากษาครั้งใหญ่ แต่ผู้เชื่อจะอยู่ในโลกใหม่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์ ข้อความสำคัญคือ การพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการสำเร็จเป็นจริงขั้นสุดท้ายของพระสัญญาทั้งหมดของพระองค์ ขอเชิญตอบสนองต่อพระวจนะด้วยการอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาในสวรรค์ผู้ทรงบริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยความรัก ขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงแห่งความหวังเกี่ยวกับความยุติธรรมของพระองค์ในการพิพากษาครั้งสุดท้าย และมรดกอันรุ่งโรจน์ที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงเสริมสร้างความเชื่อ เพิ่มเติมความรัก และนำทางข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์จนถึงวันที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้พบกับพระองค์แบบหน้าต่อหน้า กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ